สวัสดีค่ะ อี พี ที่ ยี่สิบสาม วันนี้นะคะ เราจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมโรงเจไทยเอกตัวค่ะ ที่บ้านแพ้วสมุทรสาคร หรือว่าศาลเจ้าพ่อสำเร็จนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะมีองค์เทพหลายองค์เลยค่ะ ให้เราได้สักการะบูชากันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่องค์เจ้าพ่อกวนอูด้านล่างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดแรกค่ะ จะมีเจ้าพ่อกวนอูองค์จำลองนะคะ ไว้ให้เราได้ขอพรกัน ว่ากันว่าหากใครที่ติดขัดเรื่องการงานนะคะ หรือว่ามีการสอบแข่งขัน มีคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ย ให้มาขอพรกับเจ้าพ่อกวนอูค่ะ เพราะว่าเจ้าพ่อกวนอูนะคะ ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งชัยชนะค่ะ แต่ต้องเป็นชัยชนะที่เรียกว่าขาวสะอาดนะคะ ไม่คดโกง เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์ด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อกราบไหว้ขอพรท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำผ้าสามสีนะคะ ไปผูกที่ง้าวเทพของท่านค่ะ และบริเวณนี้นะคะ เป็นบริเวณที่เติมน้ำมันตะเกียงค่ะ ให้ชีวิตโชติช่วงชัชวาล เดี๋ยวเราขึ้นไปบริเวณชั้นสองกันเลยค่ะ ขึ้นมาถึงบริเวณชั้นสองแล้วนะคะ เราก็จุดธูปนะคะ ไหว้ฟ้าดินค่ะ และสักการะองค์เจ้าพ่อสำเร็จค่ะ ศาลเจ้านี้นะคะ มีความสวยงดงาม ไม่แพ้ที่อื่นเหมือนกันค่ะ เราลองเดินดูบริเวณโดยรอบก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไป กราบไหว้องค์ท่านเจ้าพ่อสำเร็จที่ด้านในค่ะ ที่นี่ยังมีรูปปั้นเหมือนนะคะ เกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทยหลายองค์เลยค่ะ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะคะ คือองค์เจ้าพ่อสำเร็จค่ะ องค์ใหญ่สูง เก้าสิบเก้า นิ้ว โดยทางโรงเจบอกว่าหากชีวิตติดขัดไม่สมหวังเรื่องงานเรื่องเงิน โชคลาภต้องมากราบขอพรองค์เจ้าพ่อสำเร็จองค์นี้เลยค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่ที่มาขอพรนะคะ ทั้งเรื่องการงานการเงินโชคลาภ โดยจะขอพรด้วยการเจิมหน้าผากค่ะ ทางศาลเจ้าเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ คอยแตะดินสอพองที่นิ้วนะคะ ขององค์เจ้าพ่อสำเร็จค่ะ แล้วให้เราเอาหน้าผากไปแตะที่นิ้วขององค์ท่านนะคะ พร้อมกับขอพรค่ะ กราบไหว้สักการะองค์เจ้าพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปบริเวณด้านนอกกันเลยค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นกลองค่ะ แล้วก็ระฆังนะคะ ให้ตีทั้งหมด เก้า ครั้งนะคะ ให้ดังๆปังๆกันไปเลยค่ะ และบริเวณนี้นะคะ คือวิหารเจ้าแม่กวนอิมปางประทานพรค่ะ ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะคะ เนื่องจากเป็นองค์ที่เก่าแก่ที่ได้รับมาจากประเทศจีน กราบขอพรท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะคะ โดยมีความเชื่อกันว่าองค์เจ้าแม่กวนอิมท่านจะช่วยปัดเป่าความทุกข์ โรคภัยไข้เจ็บ สิ่งอัปมงคลทั้งหลายให้หมดไปค่ะ และช่วยเสริมพลังความเป็นมงคล ขอพรท่านให้เราพบแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันนิดนึงค่ะ แล้วเราจะไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะคะ ขับรถไปตามสวนกันเลยค่ะ เราจะไปตลาดน้ำดำเนินสะดวก ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ เป็นตลาดน้ำที่เก่าแก่นับร้อยปีของประเทศไทยค่ะ และมีชื่อเสียงไปไกลถึงต่างประเทศนะคะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะเริ่มกันขายกันตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ ถึงประมาณบ่ายโมงนะคะ สินค้าก็มีให้เลือกซื้อ มีทั้งของกินของใช้และของที่ระลึกมากมายค่ะ รวมถึงสินค้าหัตถกรรมนะคะ ซึ่งเป็นที่นิยมของชาวต่างประเทศด้วยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่นะคะ ยังคงนำผลไม้นะคะ จากสวนนะคะ มาขายหรือบ้างก็รับจากที่อื่นมาขายค่ะ ปัจจุบันนะคะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกก็มีการพัฒนาขึ้นมากเลยค่ะ จากตลาดน้ำก็พัฒนาขึ้นมาในรูปแบบของตลาดบกเชิงพาณิชย์นะคะ ในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมากหน้าหลายตาค่ะ หลั่งไหลกันมาท่องเที่ยวและจับจ่ายใช้สอยกันอย่างไม่ขาดสายเลยนะคะ โดยที่นี่นะคะยังคงบรรยากาศตลาดน้ำแบบเดิมเอาไว้ค่ะ ไปเที่ยวแล้วเหมือนคุณได้ย้อนกลับไปเดินตลาดน้ำรุ่นบุกเบิกสมัยร้อยกว่าปีก่อนนะคะ เพราะว่าจะมีพ่อค้าแม่ค้าค่ะพายเรือมาจำหน่ายสินค้า และผลไม้สดๆจากสวนกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะ ถึงแม้ว่าปัจจุบันตลาดน้ำดำเนินสะดวกจะมีบรรยากาศบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยนะคะ แต่ทว่ามนต์เสน่ห์นะคะ ก็ยังคงน่าหลงไหล และวิถีจริงของชาวบ้านย่านนี้เอาไว้ได้ดีเหมือนเดิมค่ะ ตลาดน้ำดำเนินสะดวกนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ เวลา แปดโมงเช้าถึงบ่ายโมงค่ะ แต่ในช่วงวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเป็นพิเศษ ดังนั้นเนี่ยการเดินทางนะคะ ที่จะมาท่องเที่ยวในช่วงวันดังกล่าวเนี่ยก็ต้องวางแผนกันให้ดีหน่อยนะคะ แต่ดิฉันชอบมากเลยค่ะ ฝรั่งเยอะมากเลยค่ะ เพราะดิฉันเป็นสายฝอนะคะ เดินไปเดินมานะคะ อดรนทนไม่ไหวค่ะ คันยีโพลีคลินิกนะคะเลยรีบชวนคุณน้าบอกเรากลับบ้านกันเถอะค่ะ ดิฉันทนไม่ไหวแล้ว ได้ของฝากนะคะ ติดไม้ติดมือกลับมาบ้านบ้างเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะเปลี่ยนแผนกระทันหันค่ะ ว่าจะกลับมารับคุณแม่ไปทานอาหารกลางวันด้วยกันเลยดีกว่านะคะ ถึงบ้านแล้วค่ะ กลับไปรับคุณแม่นะคะ แล้วมาทานอาหารที่นี่กันอีกครั้งค่ะ ที่ร้านคำรักนะคะ ตรงข้ามเพชรเกษมซอย สี่สิบสี่ ค่ะ สั่งอาหารแล้วนะคะ ตัวใครตัวมันค่ะ ใครอยากทานอะไรก็สั่งนะคะ ไม่ต้องสนใจกันค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมกันจนถึงตอนนี้นะคะ ส่วนคุณจะกดไลค์ไม่กดไลค์จะกดอะไรไม่กดไลค์ก็เรื่องของคุณเถอะค่ะ ดิฉันไม่ได้ใส่ใจเลยนะคะ และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ